นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติแกนนำพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัววิจารณ์กรณีสภาผู้แทนราษฎรล่มว่าองค์ประชุมนับไปเถอะ เรื่องสภาล่มองค์ประชุมไม่ครบขอให้ใจร่มๆอย่าโกรธฝ่ายใดจนลืมเห็นสัจธรรมการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเรื่องนี้มี2เรื่องซ้อนกันอยู่คือ 1. สสขาดประชุมหรือเปล่าเวลาสสเข้าประชุมเขาถือเอาการเซ็นชื่อตอนเข้าประชุมเป็นสำคัญสสคนไหนเซ็นชื่อแล้วก็ถือว่าวันนั้นมาประชุมแล้ว 2. องค์ประชุมเขาถือเอาสสที่นั่งอยู่ในห้องประชุมในขณะนั้นแม้ตอนเข้าเซ็นชื่อแล้วแต่ตอนประชุมไม่อยู่ในห้องเช่นไปกินกาแฟอยู่ที่ห้องกาแฟหรือเดินไปเข้าห้องน้ำก็ถือว่าไม่เป็นองค์ประชุมแต่ไม่ขาดประชุมเพราะเซ็นชื่อเข้าประชุมแล้วตามข้อหนึ่ง หรือแม้แต่นั่งอยู่ในห้องประชุมแต่พอประธานนับองค์ประชุมก็ไม่เสียบบัตรแสดงตนหรือดึงบัตรออกจากช่องแสดงตนก็ถือว่าไม่เป็นองค์ประชุมเราจึงเห็นว่าบางครั้งสสนั่งอยู่เต็มห้องแต่ไม่ยอมกดบัตรแสดงตนก็ถือว่าไม่อยู่ในห้องประชุมความจริงวิธีนี้สามารถแก้ไขได้ด้วยการให้เจ้าหน้าที่เดินนับจำนวนสสที่นั่งอยู่แทนการกดบัตรถ้าใช้วิธีนี้รับรองสสที่ต้องการให้สภาล่มวิ่งออกจากห้องเป็นแถวเพราะไม่อยากให้นับตัวเองเป็นองค์ประชุม องค์ประชุมเป็นเรื่องของทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลต้องทำให้องค์ประชุมครบแต่การที่ฝ่ายค้านไม่แสดงตนและขอให้นับองค์ประชุมถือเป็นวิธีการของฝ่ายค้านที่เป็นเสียงข้างน้อยใช้ตรวจสอบถ่วงดุลเสียงข้างมากไม่ต้องการให้เสียงข้างมากใช้มติผ่านกฎหมายหากเห็นว่ากฎหมายนั้นไม่เป็นประโยชน์กับประชาชน ตอนผมเป็นสสขณะนั้นรัฐบาลมีเสียงข้างมากเด็ดขาดผมก็น่าจะเป็นสสที่ขอให้นับองค์ประชุมมากที่สุด ผลก็ทำให้สภาล่มหลายครั้งครั้งสุดท้ายคือผมขอนับองค์ประชุมเรื่องพรบนิรโทษกรรมฉบับสุดซอย จนประธานสภาไล่ผมออกจากนอกห้องประชุมการนับองค์ประชุมอย่าโมโหโกรธาฝ่ายค้านเลยถ้ารัฐบาลเข้มแข็งอยู่กันครบนับกี่ครั้งสภาก็ไม่ล่มหรอกเว้นแต่สสรัฐบาลขี้เกียจหรือหักหลังกันเอง แต่การนับองค์ประชุมเขาไม่ทำพร่ำเพรื่อโดยไม่มีเหตุผลเพราะประชาชนจะเบื่อ มันมีประเพณีของมันตามระบอบประชาธิปไตยอย่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจถ้าฝ่ายรัฐบาลขอนับองค์ประชุมรับรองว่าไม่ได้อภิปรายหรอกเพราะแม้ฝ่ายค้านนั่งกันเต็มแต่ฝ่ายรัฐบาลเดินออกองค์ประชุมก็ไม่ครบไม่มีทางได้อภิปรายหรอกแต่เขาไม่ทำเพราะการอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นเรื่องการตรวจสอบรัฐบาลตามระบอบประชาธิปไตยซึ่งรัฐบาลต้องยอมให้ตรวจสอบ ใครจะว่าอะไรสำหรับผมนับองค์ประชุมไปเถอะถ้าจำเป็นเพราะตอนหาเสียงอยากเป็นสสกันนักหรือขนาดซื้อเสียงกันแหลกลานแต่พอได้เป็นสสแล้วไม่เข้าประชุมก็ถือเป็นการทรยศต่อคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ต่อประชาชนตอนเลือกตั้ง